อยู่ใน เชียงไว้เชียงไว้นิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน แล้วมาประกบกันแล้วมาประกบกันสวัสดีสวัสดีผู้หญิงสวัสดี ผู้ชายสวัสดี เก่งมากเยี่ยมจริงๆ
นี่นำให้ไอ้ได้ยิน
ร้องเพลงเด็กจะชอบมากนะคะนอกจากชอบเพลงนี้แล้วเด็กก็จะชอบเพลงแกงหน่อไม้
รบกวนถ่ายรูปให้คุณหน่อยนะ
คุณครูขาเปิดเพลงแกงหน่อไม้ลูกเจ้าค่ะครูขาเปิดเพลงแกงหน่อไม้ให้แน่ครูบอกว่า
เอา
แกงหน่อไม้
ไปของใครนี่
เราคิดเข้าไปใน Google คิดเข้าไปใน Google ว่าแกงหน่อไม้มันก็ขึ้นมาใส่ใจได้แค่หน่อโอ้ยถ้าไม่ได้เปิดเพลงนี้จะกินข้าวก็ได้ลูกเท่านั้นนะ ใส่ใจได้แค่หน่อ ใส่หมอได้แค่ปลาแต่คนมากหลายเพลงอ่ะนะคะอ่านะคะเด็กก็จะชอบพอทีนี้ทำไมเพลงมันเกี่ยวอะไรกับการเรียนหนังสือ
โทรศัพท์เด้อ
ถ้าเด็กๆรู้จักคำศัพท์ในเพลงอย่างเช่นคำว่าหน่อไม้หน่อไม้เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะม่วนเขาก่อน
เป็นพืชหรือเป็นสัตว์คะ เป็นพืช เห็นไหมเด็กก็จะรู้คำศัพท์ต่างๆใส่หมองได้แค่ปลา ปลาไม่ยังวะเนี่ย เป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์บกคะ อ่าเด็กได้คำศัพท์เพิ่มมาอีกไหมคะ มีประโยชน์ทีนี้เราก็จะสอนหน่วยสัตว์ หน่วยสัตว์ต่างๆในเพลงเพลงนี้มีสัตว์อะไรบ้าง มีปลาใช่ไหมคะเราก็จะให้เรียนว่าปลาปลาอีหยังก็ได้ปลาทูปลาฉลามก็ได้ เด็กๆจะไม่คิดเหมือนเราที่มันคือ ฉันเกลียดกลุ่มนี้ เราไม่ชอบกลุ่มนี้ เราเกลียดปลา เราไม่ชอบกลุ่มนั้น
มีสมาธิ
นะคะ เราไม่ชอบกลุ่มนั้น นะคะในเพลงไม่ใช่ว่าครูน่ะอุ้ยจะเป็นเพลงเอียงเวลามาหาสอนลูกสอนหลานแบบล่าๆในเพลงของอนุบาลแต่ละเพลงจะมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้นนะคะและอนุบาลคือการเรียนปนเล่นอย่างเช่นเพลงนี้นะคะทำตามคุณครูนะคะยืดออกมาแบบนี้นะคะ รู้จักมดปะคะ มดมดมดเคยเห็นมดหรือเปล่า มดมันตัวเล็กไม่เบามีขายาวๆไว้หากินมีบ้านใต้ดินเรียกว่ารังหนูหนูจงจำไว้เถิด มดมดมด น้องเคยเห็นมดหรือเปล่ามดมันตัวเล็กไม่เบามีขายาวๆไว้หากินมีบ้านใต้ดินเรียกว่ารังหนูหนูจงจำไว้เถิดเพลงนี้มีสัตว์อะไรบ้างคะนักเรียน มีมดใช่ไหมคะมดมันเป็นตัวยังไงคะนักเรียน มีขายาวยาวเอาไว้ทำอะไรคะขามัน เอาไว้เดินหากิน มดมีบ้านอยู่ไหมคะ มีบ้านของมดเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ารัง เห็นไหมคะมีประโยชน์ไหมคะ ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วมด เราก็จะถามต่อไปว่านักเรียนเคยเห็นมดไหมคะ มดมีสีอะไรบ้างคะ มดมีสีแดงมีสี ดำ แต่เด็กๆไม่ว่าสีแดงนะเด็กจะว่ามดส้ม เด็กจะว่ามดส้มนะคะเราก็จะไม่เถียงเด็กว่าแม่ครูเรียนมาครูถูกจักแต่สีแดงกับสีดำเราก็จะไม่เถียงเด็กนะคะว่าเขาส้ม เราเมืองไทยมันเหี่ยวสีแดงเนาะส้มก็สั่ง นะคะเราก็จะให้เด็กวาดรูปมดแล้วก็ร้องเพลงมดได้ประโยชน์ไหมคะทีนี้เราก็จะสอนเด็กว่าอย่าไปใกล้มดเพราะมันจะอะไรนะคะ มันจะกัดเรา มันจะกัดเราเราก็จะไม่ไปใกล้มดเด็กบางคนเพิ่งเกิดมาก็ไม่เคยเห็นมดตกอีหยังเนาะขนาดก็ไปจับมันไม่ได้เขากัดก็เกิดอันตรายใช่ไหมคะ อ่ะโอ้ยเก่งทำมาหากินช่วยกัน นะคะนี่แหละในเพลงแต่ละเพลงมันก็จะมีแบบนี้พอเรียนเสร็จนี้เราก็จะให้เด็กวาดรูปมดแล้วก็เขียนคำว่ามด มดมันออกเสียงมอมาพูดตามคุณครูมออ่านว่ามอ ดออ่านว่าดอ อ่าแต่ทีนี้เราสอนอนุบาลเราจะไม่พานักเรียนสะกดคำว่ามอโอดอมดเราจะพาพูดแต่เราจะไม่พาพูดสระโอ แต่เราจะบอกว่ามันมีสระโอสระโอก็มีตัวสะกดสระโอจะก็คือหายไป จะเหลือแค่มอม้ากับดอเด็กทีนี้ครูก็จะมีบัตรคำมาให้นักเรียนก็คือ มีบัตรคำมอม้า กับบัตรคำดอเด็กแล้วก็โดยคืนทั้งสี่สิบสี่ตัวปนกัน โดยครูเขียนคำว่ามดให้นักเรียนจนนักเรียนจำได้แล้วเนาะแล้วก็ให้นักเรียนไปหาคำว่ามด ซึ่งมดเขียนว่ายังไงบ้างมันก็จะวิ่งไปหามอม้าวิ่งไปหาดอเด็ก อันนี้ผู้ปกครองสามารถทำกับหลานหรือพูดกับหลานก็ได้ ทำง่ายๆที่บ้านเราอย่างเช่นเราชอบกินปลาใช่ไหมคะ เราก็เขียนกอไก่เราไม่มีบัตรคำเหมือนคุณครูเขาบ่เป็นครูเนาะเขาสอบบัตรคำมาจะใส่เป็นบ่คะง่ายนิดเดียวเขียนกอไก่หอนห้อลงหูใส่กระดาษแผ่นบางใหญ่ไปเลยคือกระดาษไฮโลเนี่ย นะคะเขียนเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกไว้เลยนะคะแล้วก็เขียนคำว่าปลาให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนเอาดินสอหรือสีก็ได้ไป
อย่าเลงอย่าเลง
แล้วก็จะได้เพลงท้ายค่ะ
มันจะได้เห็นสี
เขาเป็นสีเหลือง
มันยดหน่อยมันก็บ่ฟู
ไปหลาย
ไม่เราลองลองใส่อะไรไม่ลงเรียน
แล้วแล้วแล้ว
มันจะเป็นสีอะไรเอาสีอะไร เอาเอาเอาให้เอาใส่อีกค่ะ เอาใส่อีกให้มันฟูออกมาเลย ออกมันไหล
หน้ากากกับน้ำเนี่ยมันจะ
แทนที่กัน ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะมีมันจะสามารถไปแทนที่กันได้หมด เวลาเรามองนะครับ อ่าทีนี้อ่ารอรอให้เกิดคนก่อน
อยู่ในนั้น
อ่าทีนี้ อ่าฟังอธิบายก่อนนะครับ ไม่เลยใช่ไหมครับ
มันลงอยู่แต่มันลง
ทำลงนิดเดียวแสดงว่าในเนี้ยมันมีอากาศด้วยแล้วเรามองเห็นไหม
มองเห็นไหมคะ
มองเห็นไหมครับไม่เห็นนะอากาศเรามองไม่เห็นทีนี้ เราเลยมีการทดลองแบบนี้ เราเลยเรียกว่าทอร์นาโดทอร์นาโดเนี่ยจะทำให้เราเห็นอะไรครับเห็นเป็นเหมือนถ้าทอร์นาโดที่เกิดทั่วไป
จะแรงดันจากขวดหนึ่งไปสู่ขวดหนึ่ง
อากาศมันแทรกขึ้นไปไม่ได้ครับขยับนิดนึงอากาศพออากาศมันจะแทนที่
พอยาวแห้งๆแล้วไม่ได้
มันมีปีกมันบินได้ใช่ไหมคะอ่ามันบินมาเมื่อกี้เนี่ยนกกระจิบบินมาห้าตัวนกกระจิบบินมาอีกห้าตัวรวมกันก็เป็นเจ็ดตัวทีนี้นะคะ เราก็เรื่องนี้เราก็สอนนกต่อมาช้าง นกกับช้างต่างกันไหมคะ ต่างกันยังไงคะ